สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งแล้วกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ หลังเห็นหนุ่มเขมรนะครับพาเที่ยวชมของวัตถุโบราณเขมรนะครับ ในพิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสเจอคำว่า Siam ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะก็คงจะเคยได้เห็นคลิปไวรัลที่พ่อหนุ่มเท็ดดีชาวเขมรนะครับพาเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์ฝรั่งเศสที่จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆที่อ้างว่าเป็นของเขมรนะครับ และในขณะที่เขาพาชมอยู่นั้นนะครับก็เจอแบบจำลองของนครวัดนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับหน้าตาของพ่อหนุ่มเทสดีคนนี้นะฮะก็ค่อนข้างยิ้มแป้นหลอกหลอนกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหมีความสุขมากเลยนะฮะ <laughs> พอมองเข้าไปตรงคำอธิบายนะครับแล้วก็เห็นคำว่า Siam นะครับโอ้โหเห็นทีเดียวเนี่ย <laughs> หน้าเหมือนคนเห็นผีอ่ะหน้าแบบหน้าซีดเลยอ่ะหน้าซีดเหมือนไก่ต้มอ่ะ <laughs> แม่งรีบหันหน้าหนีกล้องเลยนะกล้องก็หันหนีเหมือนกันนะฮะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับหันหนียังไงก็หลบซ่อนความจริงไม่ได้ครับหลอกตัวเองยังไงก็ไม่สามารถหลอกคนทั่วโลกได้นะครับนะ เขารู้แหละว่าใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงนะฮะ แต่ผมก็สงสัยบางทีเฮ้ยมึงไม่เอะใจบ้างเหรอ ของโบราณวัตถุต่างๆที่อ้างว่าเป็นของเขมรนะมาอยู่ในฝรั่งเศสมึงไม่แบบเจ็บปวดใจบ้างเหรอ <laughs> เอาละ เราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆชาวอาเซียนกันดีกว่านะครับจะคิดเห็นกันไงบ้างไปลองฟังกันดูเลย มาที่คอมเมนต์แรกกันนะครับผม ความจริงของคนเขมรในปัจจุบันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนขอมโบราณเพราะชาวกัมพูชาในปัจจุบันไม่ใช่ชาวขอมในอดีต ผลลัพธ์ที่ได้มาจาก DNA แต่ผู้ปกครองกัมพูชาคนปัจจุบันกำลังพยายามโน้มน้าวประชาชนของเขาว่าพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากชาวเขมรโบราณ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่าต้นกำเนิดกัมพูชาในปัจจุบันของเขามาจากสุมาตราแอฟริกาใต้ จากชาวชวาและชาวเกาะทะเล ชาวขอมโบราณเป็นเจ้าของพื้นที่ดั้งเดิมซื้อทาสบนเกาะเหล่านั้นมาเป็นแรงงานทาสได้มาจากพ่อค้าชาวมาเลในสมัยนั้น จนกระทั่งพวกทาสทำการปฏิวัติ โดยนำโดยแตงหวานผู้โค่นล้มพวกขอมโบราณและขับไล่พวกเขาออกไป จนกระทั่งแรงงานทาสสืบเชื้อสายมาจากชาวกัมพูชาจนถึงทุกวันนี้ นี่คือความจริงที่ผู้นำกัมพูชาพยายามซ่อนจากพลเมืองของตนใช้วิธีปลุกปั่นลัทธิชาตินิยมจอมปลอมให้ผลทางการเมืองของเขาได้รับความนิยมมากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือ DNA ของชาวกัมพูชาในปัจจุบันไม่สอดคล้องกับชาวขอมในอดีต คอมเมนต์ต่อมากันครับผม กล่าวหาเราว่าเป็นทาสแต่อยากได้ทุกสิ่งที่ทาสมี พวกสายพันธุ์ต่ำต้อย มันบอกเราว่าต่ำต้อยวะ <laughs> คิดไง คิดไงครับ คิดไงครับแชท คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ อารมณ์เปลี่ยนทันทีเมื่อเห็นคำว่า Siam คอมเมนต์ต่อมากันครับผม หากฉันเป็นชาวกัมพูชา ฉันคงเสียใจที่เห็นโบราณวัตถุหลายชิ้นถูกจัดแสดงในประเทศอื่น ควรรวบรวมและจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม นครวัดเคยอยู่ภายใต้ Siam มาก่อน นี่คือข้อเท็จจริงที่เห็นได้ในฝรั่งเศส ซึ่งปกครองอาณาจักรนี้ต่อจาก Siam อย่าคิดแก้ไขข้อมูลตามใจตนเอง คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ ไปลองฟังกันดูเลย ทำไมเขาไม่ตั้งคำถามกันว่า ของมีค่าเหล่านี้ไปจากกัมพูชาได้อย่างไร ไปเมื่อไหร่ กระจายไปอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วเขาจะต้องตามไปศึกษาประวัติศาสตร์ของตัวเองที่ต่างประเทศหรือ คอมเมนต์ต่อไปกันครับผม ดูคลิปนี้แล้วจำไว้แบบจำลองนครวัดในพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในประเทศฝรั่งเศส เขียนคำบรรยายว่าถือเป็นโบราณสถานแห่ง Siam เมื่อเจ้าของคลิปเห็นก็ตกใจ นี่ไม่ใช่ของเขมรเหรอ คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ว้าว ของโบราณมีเยอะขนาดนี้ได้ยังไง มีมากกว่าในพิพิธภัณฑ์ในประเทศกัมพูชาเสียอีก เขาได้รับมาได้อย่างไร พระเจ้าช่วย ทำไมถึงเรียกว่า Siam สมัยนั้นเราเคยเป็นอาณานิคม Siam มาก่อนหรือ ถึงมันจะเป็นเรื่องจริง เราก็ไม่เชื่อ เราจะเชื่อเท่าที่ฮุนเซนพูด คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไปลองฟังกันดู เจอความจริงในฝรั่งเศส คอมเมนต์ต่อมากันครับ แบบจำลองนครวัดที่สร้างขึ้นสำหรับนิทรรศการอาณานิคมในฝรั่งเศส แสดงให้เห็นอดีตอาณานิคมของ Siam กัมพูชาและวัฒนธรรม ประเทศนั้นยังคงเป็นอาณานิคมของเรามาจนถึงทุกวันนี้ คอมเมนต์ต่อมากันครับ ใบหน้าของเขาดูมืดมน สิ้นหวัง และเจ็บปวด คอมเมนต์ต่อไปกัน ไปลองฟังกันดูครับ ในสมัยนั้น ปราสาทหินเก่าแก่แห่งนี้ยังอยู่ภายใต้ดินแดน Siam คอมเมนต์ต่อมากันครับผม ภาษากายที่ไม่ต้องใช้คำพูดจะแสดงออกมาเมื่อเขาเห็นความจริง ความคิดเห็นต่อมากันครับ ประวัติศาสตร์ไม่มีใครเปลี่ยนได้ คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไทย คุณเป็นไกด์ที่ดี คอมเมนต์ต่อมาไปลองฟังกันดูครับ เขมรมักจะอ้างภาพสลักบนกำแพง จริงๆแล้วมันมีหลายชาติพันธุ์ที่ผู้สร้างจากเหตุการณ์จริง และถ่ายทอดออกมา รวมถึงบรรพบุรุษเขมรที่นุ่งผ้าเตี่ยวและมีเชือกคล้องคอ แต่เขมรก็เหมารวมทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนกำแพง เอาไปใช้เพื่อเคลมทุกอย่างในโลกนี้ ช่างเป็นเรื่องที่น่าตลกกับระบบตรรกะ ความคิดและการศึกษา คอมเมนต์ต่อมากัน เหตุใดจึงตัดส่วนที่แสดงสัญลักษณ์ Siam ออก คอมเมนต์ต่อมากันครับ เมื่อเขาได้เห็น Siam เขาเสียหน้ามาก คอมเมนต์ต่อไป สีหน้าของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อเห็นคำว่า Siam เหมือนคนอกหักจากรักแรก คอมเมนต์ต่อมาไปฟังกันดูกัน เขาดูภูมิใจที่ได้เป็นอาณานิคม คอมเมนต์ต่อมากันครับผม สิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างแท้จริง สมบัติที่แท้จริงของประเทศของคุณเอง คอมเมนต์ต่อมากันครับ หลักฐานการถูกล่าอาณานิคมของกัมพูชา ฉันจะไม่ตื่นเต้นและภูมิใจที่ได้เห็นสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ทั้งหมด หากฉันเป็นไกด์นำเที่ยวคนนี้ คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ปัจจุบันสามารถหาความรู้ทางอินเทอร์เน็ตได้ พยายามค้นหาความรู้ที่แท้จริง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฮุนเซนต้องการให้คนเขมรรู้ในอินเทอร์เน็ต ขอให้ชาวเขมรผู้โชคดีมีสมองไต่ตองความรู้ที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม พวกเขาไม่รู้ว่า Siam คืออะไรในภาษาเขมร แต่ขอมโบราณใช้ Siam ในการสร้างสิ่งนี้ เพราะ Siam อาศัยอยู่ภายใต้ขอมในเวลานั้น และตั้งชื่อเสียมเรียบ วงเล็บ เพราะ Siam หมายถึงไทย คอมเมนต์ต่อมากันครับ ไปลองฟังกันดูเลย ทำไมตะลึงกับคำว่า Siam ขนาดนี้ นึกว่าคำว่า Siam คงทำให้มีความสุขในใจเสียอีก และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ ก็ขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์เขมรเลยกันนะฮะ เขาแค่แสดงความรักชาติต่อประเทศของเขา ไม่มีอะไรผิดปกติกับเรื่องนั้น พวกคุณคือผู้ฉวยโอกาสที่ล้อเลียนคนอื่นเพื่อความสนุกสนาน เราทุกคนรู้ดีเกี่ยวกับนิสัยของคุณ และกูก็รู้ดีว่านิสัยของมึงเนี่ยมึงขี้อิจฉาขี้เลียนแบบเหี้ยคิดเองไม่เป็นไอ้เหี้ยสมองสร้างสรรค์ไม่มีนะไปหาพัฒนา สิ่งที่เป็นของมึงบ้างไอ้บ้าไอ้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับที่ เห็นสีหน้าของผู้ใหญ่เท็ดดีเนี่ยพ่อหนุ่มเท็ดดีคนนี้นะพ่อใหญ่ว่าท่าน พ่อหนุ่มเท็ดดีคนนี้นะครับเขามีความภูมิใจที่สุดในการได้เห็นคำว่า Siam นะฮะโอ้หน้าเขาแบบตื่นเต้นเหลือเกินนะฮะ <laughs> แต่ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะคือเขารู้สึกดีใจอะที่ได้เห็น โบราณวัตถุที่อ้างว่าเป็นของประเทศตัวเองเนี่ย ในดินแดนของคนอื่นเนี่ยเขาเหมือนเขาดีใจอะเนาะว่ามึงไม่รู้ว่า ไอ้พวกเนี้ยต่างๆเนี่ยมันถูกปล้นมาถูกขโมยมาถูก โจมตีแล้วก็แย่งมานะมึงรู้เปล่า <laughs> เฮ้ยแม่งดีใจมึงคิดว่าแบบเขาแลกกันแบบรัฐบาลต่อรัฐบาลกันเหรอแลกกันแล้วเอาไปโชว์กัน <laughs> มึงฝันไอ้สัส <laughs> ไม่คือมึงแบบไม่เคยรู้อะไรเลยอะถ้าเป็นกูเนี่ยกูเห็นเนี่ยกูไม่ได้รู้สึกดีเลยกูรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ย มันเอามาได้ไงวะ เฮ้ย โอ้โห มึงทำกับกูแบบนี้ได้ไงอะไรวะเนี่ยเราก็แบบร้องเรียนไปเฮ้ยขอคืนได้ไหมอะไรแบบเนี้ยแต่นี่แม่งแบบยิ้มแป้นโอ้โหรู้สึกดีโอ้โหแบบ <laughs> ถ้ามันแบบเป็นแบบปั้นแบบจำลองอะว่าไปอย่างแต่นี่มันเป็นของแท้ไงเข้าใจป่ะมันไม่ใช่เป็นการปั้นจำลองอะ ของต่างๆนี่คือเป็นของที่มีอายุแบบโอ้100 ปี 1,000 ปีเลยนะ โดนเอาไปเนี่ยโอ้โหเป็นผมนี่ โวยวายนะ โวยวายเหี้ยประท้วงละ <laughs> นั่นแหละแต่ไอ้นี่แม่งยิ้มแป้นแบบไม่รู้อะไรเลยห่าเอ้ย <laughs> โอเค นะไม่รู้ก็ปล่อยให้มันไม่รู้ไปแค่นั้นแหละส่วนเรารู้แล้วก็พยายามหาโบราณวัตถุกับประเทศของเราให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับโดยเฉพาะ ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกันเนาะก็ขอบคุณนะครับที่ทำงานประสบความสำเร็จนะครับในแต่ละอย่างนะฮะโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ